ใช่ไหมทำบุญได้ชาติหน้านะทำหน้าได้ชาตินี้อ่ะ สวัสดีค่ะมะนาวค่ะตามวัยตามอายุมีรอยมีร่องร่องตรงแก้มร่องน้ำหมากรอยเหี่ยวย่นที่หน้าผากตอนฉีดแล้วหมอก็แบบมือเบามากดีดีทุกครั้ง <laughs> ดีทุกครั้งแล้วพี่ก็กลับมาทุกครั้งที่เนี่ยต้องเรียกอะไรนะตั้งใจมาเลยอะอยู่ต่างจังหวัดด้วยก็ต้องมาที่นี่นะคะต่างประเทศก็มาที่นี่ค่ะ <laughs> ทำเลยก็คือไม่เห็นต้องคิดอะไรถ้าเกิดเราอยากให้ดูดีเพื่อหน้าที่การงานทำแล้วมันก็มีความสุขเหมือนกับบางคนเสียดายเงินนะเนาะว่ามันเป็นเงินจำนวนมากไม่เห็นจำเป็นเลยร่างกายก็แก่ไปตามวัยเอาจริงๆนะความสุขที่มันแลกมาเหมือนเวลาเราไปซื้ออาหารดีๆไปซื้อทองเก็บอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความสุขประเภทเดียวกันนะมันก็คือตอบสนองความต้องการของเราในแต่ละด้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรเข้ามาฉีดได้เลย
ขอบคุณค่ะ
สถานี